สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้จะทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อทำไมเขาเปลี่ยนไปนะคะ ในหัวข้อนี้เราก็จะดูในส่วนของตัวตนของเขานะคะ สถานการณ์ความรัก แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงที่เขาได้เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ มีไพ่ให้เลือก4กองนะคะคือหมายเลข 3 5 7 และ 9 นั่นเองนะคะ ลองเลือกดูสำหรับหมายเลข สำหรับไพ่นะคะ เลือกดูไพ่ที่ดึงดูด เรามากที่สุดนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แต่ลองดูว่า ใบใดนะคะ ที่เรารู้สึกเซนส์กับใบนั้นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเรามากที่สุดนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะสำหรับหมายเลข 3สำหรับผู้ที่เลือกไพ่หมายเลข 3 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูตัวตนของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สำหรับเขานะคะ Wheel of Fortune เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะ 9 ดาบ Queen of Cups 8 ถ้วย และ Six of Cups นะคะ ในส่วนตัวตนของเขานะ ในช่วงนี้เขาเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยน เขายังดูห่างออกไปด้วยนะคะ เขายังดูห่างออกไป เขามีความวิตกกังวลนะคะ มีความเครียดวิตกกังวล นะคะ แล้วก็ณตอนนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่ เป็นลักษณะของคนที่ ดูแลนะคะ เข้ามาดูแลเอาอกเอาใจเขานะคะ เขาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของ คนเก่าๆนะคะ ทีนี้เราลองไปดูในส่วนของ สถานการณ์ความรักในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ความรัก สถานการณ์ความรัก <coughs> The Hangman Justice 3 ไม้ The Empress และ Temperance นั่นเองนะคะ โอเค สำหรับตอนนี้นะ สถานการณ์มันดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ ในความรักครั้งนี้นะ มันเหมือนแบบคล้ายๆกับลักษณะที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ มันมีเรื่องที่แบบว่าความรักครั้งนี้ต้องการการตัดสินใจนะคะ ให้มันเด็ดขาดลงไปเหมือนกัน เพียงแต่เหมือนรอเวลานะคะ รอเวลาที่จะ การตัดสินใจนั้นนะ อย่างไรก็ตามความรักเนี่ยมันมาถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆนะคะจุดเปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่าใครบางคนนะคะใครบางคนอาจจะ ต้องการความ สมบูรณ์แบบ นะคะต้องการความมั่นคงในชีวิต นะทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร ตกลงว่าที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ย สาเหตุที่แท้จริงคืออะไรเอ่ย สามไม้ นะคะการรอคอยนะ หรือ การรออะไรบางอย่าง สำหรับตัวเขานะคะที่ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป2ไม้8ถ้วย นะคะ1 Page of Wands และ4เหรียญ นะคะในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะมันเหมือนกับว่า เขา อยู่ในช่วงของการรออะไรบางอย่างนะคะรอในเรื่องของการตัดสินใจที่มัน เด็ดขาดแน่ชัดลงไป นะคะ เป็นไปได้ว่าเขา มีแนวโน้มที่จะเดินจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะเพราะสาเหตุก็คือ เขา ต้องการที่จะจากไปเพื่อคือในจุดที่เขาคิดว่ามีอะไรบางอย่างดีๆรอเขาอยู่นั่นเองนะคะ มันเหมือนเขาไปแสวงหาสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่เขารออาจจะรอคอยมานานแสนนานในสิ่งที่เขาอาจจะแบบ เคยคาดหวังไว้แล้วรอสิ่งนั้นนะคะแล้วเขาก็จากไปเพราะคิดว่าสิ่งนั้น ดีกว่าที่จะอยู่ตรงนี้นะคะเขาไปเริ่มต้นนะคะสิ่งที่ ตอนนี้คือจุดของการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเพราะว่าสิ่งใหม่ๆนั้น อาจจะให้อะไรที่เขาคิดว่ามันอาจจะดีกว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ สาเหตุเนี้ยมันมาจากตัวเขาที่เขาค่อนข้างจะ เรียกว่าเขาอาจจะค่อนข้างเห็นแก่ตัวก็ได้นะคะ เขาอาจจะค่อนข้างเห็นแก่ตัวนิดนึงมันอาจจะเป็นเรื่องของการเงิน นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ ใคร สิ่งใหม่นั้นนะคะอาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เขามากกว่านั่นเอง นี่ก็คือในส่วนของผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะสำหรับ สาเหตุที่แท้จริงทำไมเขาจึงเปลี่ยนไปนั่นเอง ต่อไปนะคะเราลองไปดู ผู้ที่เลือกหมายเลข5กันบ้าง นะคะ นี่คือผู้ที่เลือกหมายเลข5นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปลองไปดูตัวเขา นะคะตอนนี้ตัวตนเขาเป็นยังไงหรือสภาพตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะดูตัวตนของเขานะคะ1ถ้วย ตัวตนของเขา <coughs> 10 ไม้ 9 เหรียญ 9 ดาบ 7 เหรียญ และ 2 เหรียญ ในส่วนของตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า เขาน่ะก็มีความรัก <coughs> นะคะ มีความรักให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แหละ แต่เขาค่อนข้างที่จะ วิตกกังวลหรือมีความเครียดว่าตัวเขาเองอาจจะ ทำให้มันดีที่สุดไม่ได้อย่างที่ใจเขาต้องการนะคะ เป็นต้นว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้มากพอนะคะสำหรับความรักในครั้งนี้ หรือเขาเหมือนกับ ต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างนะคะ หรือมันเหมือนกับว่าบางที ตัวคุณอาจจะ เรียกร้องให้เขาทำอะไรบางอย่างแล้วมันรู้สึกหนักเกินไปสำหรับเขานะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกเครียดกับตรงนี้มาก แต่ถ้าถามว่าเขายังมีความผูกพันกับคุณ เขายังมีความผูกพัน นะคะ เขายังแบบว่ามองดูถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ยังผูกพันแล้วก็ ยังคิดว่าอยากจะทำความรักครั้งนี้ให้มันดีแหละ แต่ว่ามัน เขายังไม่รู้จะทำยังไง หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเขาจะดีพอหรือเปล่ากับความรักครั้งนี้นะ ต่อไปลองไปดูสถานการณ์ด้านความรักบ้างนะคะ สถานการณ์ด้านความรักเป็นยังไงเอ่ย Princess of Cups 2 ไม้ Judgment 8 เหรียญ และ 1 เพจ Princess of Pentacles นั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะ มันดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันดูเหมือน มันจะมีลักษณะอะไรที่น้อยลงนะคะ อย่างเช่นการสื่อสารอาจจะน้อยลงนะคะ ความที่เขาเหมือนเขาไปอยู่ในโลกของเขามากขึ้น นะคะ การที่เขาไปให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในที่นี้ดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมนะคะ จะเป็นการทำงานก็ได้ หรือว่าอะไรที่เขาไปให้เวลากับสิ่งนั้นค่อนข้างที่จะมาก นะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ อย่างใหม่ๆ ที่เขาเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะ เขาเหมือนเขาต้องการที่จะค้นพบกับสิ่งใหม่ เขาต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากอะไรเดิมๆนะคะ ต่อไปเราลองไปดูแล้วสาเหตุที่แท้จริงที่เขาเปลี่ยนไปคืออะไร สาเหตุที่แท้จริงเลยนะ ที่เขาเปลี่ยนไปในครั้งเนี้ย มันคืออะไรเอ่ย นะคะ สี่เหรียญ 6 ไม้ King of Wands The Moon และ Queen of Wands สาเหตุที่เขาเปลี่ยนไปในครั้งนี้นะคะ มัน คิดว่าที่มองดูนะคะ หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ การที่เขาต้องเก็บอะไรที่แบบว่าหลายๆอย่างไว้กับตัวนะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เขาอยากทำอยาก ดูแลนะคะ มันมีหลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ ที่ดูเน้นหนักในช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานเป็นสำคัญ เขาต้องการประสบความสำเร็จในด้านการงานอย่างมาก หรือว่าแบบเป็นลักษณะที่ ทุ่มเทการทุ่มเทให้กับการทำงานนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าเขายังอาจจะไม่เจอจุด ที่เขาต้องการ หรือว่าเขายังแบบว่า ยังอยู่ในช่วงที่ยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะ แล้วเขาต้องการที่จะไปถึงให้ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะ มีการละเลย นะคะ ละเลย คุณไปก็ได้นะคะ ในสาเหตุตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าคุณกับเขาน่ะเป็นคู่กัน แต่ว่ามันถูกแยกนะคะ ถูกแยกให้ห่างกันด้วย พลังบางอย่าง นะคะ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องการไปสู่อะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ คุณกับเขาก็เลยต้องแยกจากกัน อาจจะด้วยเวลา ไม่พอกัน แล้วก็เลยต้องหันหลังแล้วก็ห่างกันออกไปนั่นเอง โอเค นี่ก็คือสาเหตุนะคะของการเปลี่ยนแปลงของผู้ที่เลือกกองหมายเลข 5 นั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะไปดูผู้ที่เลือกกองหมายเลข 7 กันบ้างนะคะ กองหมายเลข 7 ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปสาเหตุที่เปลี่ยนไปนะคะ กองหมายเลข 7 นะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ใน Channel ของ Nillaya Tarot นะคะ นี้เราลองไปดูว่าทำไมเขาเปลี่ยนไปตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ ขอทราบตัวตนเขาคนนั้น ของผู้ที่เลือกกองหมายเลข 7 เป็นยังไงบ้างเอ่ย นะคะ Moon 9 เหรียญ 9 ถ้วย 6 ไม้ และ Four of Pentacles นะคะ ในส่วนตัวตนของเขานะคะณช่วงนี้ดูว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ จุดพราวของตัวเองก็ได้นะคะ คือจุดที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกแฮปปี้รู้สึกพึงพอใจ นะคะ กับอะไรบางอย่างนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาค้นพบว่าอะไรคือความสุขของเขา เขาอาจจะ มีความ ต้องการในเรื่องของความสำเร็จ นะคะ ในเรื่องของการงานเขามุ่งเน้นที่จะเก็บเงินเก็บทองนะคะ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ฮอต นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่า กระจ่างแจ้งขนาดนั้นนะคะเขาอาจจะมีในเรื่องของความ สงสัยนะคะ หรือ หวาดระแวงบางอย่างนะคะ ในสถานการณ์ความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเราลองไปดูนะคะ ในส่วนของ อะไรเอ่ย สถานการณ์ความรักนะคะ เป็นยังไงเอ่ย สถานการณ์ความรักใน ช่วงนี้ <coughs> นะคะ King of Pentacles Queen of Cups Six of Pentacles Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ ไพ่อีกหนึ่งใบสำหรับ สถานการณ์ความรักในตอนนี้ นะคะ 5 ดาบ สถานการณ์ในตอนนี้ <coughs> มันดูเหมือนว่า มีในเรื่องราวของ คนที่เป็นลักษณะที่แบบว่ายังไงล่ะ มีความน้อยอกน้อยใจที่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเหมือนเดิม นะคะ อาจจะด้วยว่ามีคนที่ดูเฉยชา นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่อาจจะดูเฉยชามากขึ้นนะคะ แล้วในขณะที่อีกคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยดูแบบ พยายามนะคะ พยายามที่จะทำความเข้าใจ พยายามที่จะเอาอกเอาใจทุกอย่าง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าคนสองคน ความรักของทั้งสองคนมันดูไม่ค่อย balance กันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ยังดีที่ว่ายังมีความผูกพันในตรงนี้อยู่นะ ยังมีความผูกพันคือค่อนข้างจะสั่งสมกันมาดีอะสำหรับความรักในคู่นี้แต่ มันมีจุดที่แบบว่ามีความขัดแย้งกันอะ มีความขัดแย้งกันนะคะ อาจจะด้วยสาเหตุนี้แหละที่ว่าน้อยอกน้อยใจ มันก็เลยทำให้เกิดการโต้เถียงกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าอีกคนนึงอาจจะเรียกร้องก็ได้นะ อาจจะมีการเรียกร้อง และทีนี้อีกคนนึงก็เลยแบบ อาจจะค่อนข้างถอดใจหรือว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะ ก็เลยแบบทำตัวถอยห่างออกไปประมาณนี้ ต่อไปนะคะ แล้วเราลองไปดูว่า แล้วสาเหตุที่แท้จริงเลยอะที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรเอ่ย สาเหตุที่แท้จริงที่เขาเปลี่ยนไป สี่เหรียญ นะคะ Knight of Swords 9 ถ้วย King Page of Pentacles นะคะ แล้วก็3ดาบ ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า มันมาจากบางทีมันคนหนึ่งคนที่อาจจะเบื่อหน่ายกับเรื่องราวของความ หวาดระแวงหึงหวงนะคะ หรือว่าการเรียกร้อง การที่อาจจะมีการ โกรธ ใส่กันนะคะ อารมณ์ร้อนใส่กัน นะคะ แล้วในขณะที่เขาต้องการความสุข ต้องการความเติมเต็ม แต่ณตอนนี้ สิ่งที่เขาได้รับมันกลับกลายเป็นเหมือนอยู่ในที่ร้อน นะคะแล้วก็แบบว่า มันมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามานะคะ หึงหวงว่ากลัวว่าอีกคนนึงจะไปมีใครคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกคนเขาก็เลยเปลี่ยน แต่ในการเปลี่ยนครั้งนี้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปกับอีกคนหนึ่งอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นเป็นสาเหตุ แต่การที่เขาเปลี่ยนในครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะดัดนิสัยคนรักนะ เขาเหมือนกับทำให้แบบบางทีเขาก็อยากจะให้รู้ว่าเธอไม่ควรจะทำ ในลักษณะมาหึงหวงนะ เธอไม่ควรจะมาลักษณะมาเรียกร้องมาใส่อารมณ์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าโอเค ฉันขอในลักษณะแบบบางทีก็ดูห่างดูแบบไม่มาสวีทเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เพราะต้องการให้ อาจจะเป็นตัวคุณนะให้คุณรู้ว่าโอเค คุณควรจะทำตัวยังไง ปฏิบัติต่อเขาอย่างไรมากกว่านะคะ อะไรประมาณนั้น โอเคสำหรับผู้ที่เลือกกองหมายเลข9นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel ด้วยนะคะ ของ Nillaya Tarot ตอนนี้นะคะเราไปดูว่าตัวตนของเขาเป็นยังไง ทำไมเขาเปลี่ยนไป ตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงคะ ตัวเขานะคะ Six of Pentacles Shadow Sign 2เหรียญ Nine Cups และ3ดาบ ตัวของเขา นะคะ ในตัวของเขาตอนนี้ดูเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างเสียใจนะคะ เขาค่อนข้างเสียใจหรือผิดหวังกับในเรื่องราวของความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า เขาทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากเกินไปในตัวเขานะ เขาอาจจะคิดขึ้นมาเองว่าเขาน่ะลงทุนกับความรักครั้งนี้ หรือทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่า ความรักมันก็ยังมีปัญหาหรือว่ามันแบบ คือมันยังไม่ได้เติมเต็มเท่าที่ควร นะคะ มันยังไม่ได้เติมเต็ม แล้วก็ มันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกยังไม่ เหมือนกับความรักมันยังไม่ได้ เป็นที่น่าพอใจสำหรับเขาสักเท่าไหร่ นะคะ เพราะเนื่องจากว่า เขายังอาจจะยังไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการหรืออะไรบางอย่างที่ ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเขามากพอ นะคะมันทำให้เขาตัดสินใจอยากจะตัดสินใจกับความรักครั้งนี้เหมือนกันว่า จะอยู่ แบบ รู้สึกหงุดหงิดกับความสัมพันธ์ หรือว่าจะออกไปหาความสุขส่วนตัวของเขานะคะ แต่ว่าตัวเขายังไม่ได้ตัดใจไปจากคุณได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ติด บ่วงในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่พอสมควรแหละนะคะ มันมีความหวาดกลัววิตกกังวลอยู่ลึกๆในใจเขาเหมือนกัน ต่อไปนะคะ เราลองไปดูสถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ความรักในครั้งนี้ของคุณสองคนนะคะ The Lovers Eight of Pentacles Six of Cups 10 เหรียญ และ Knight of Pentacles นะคะ ขอดูในส่วนของสาเหตุที่เขาเปลี่ยนไปเลยละกัน <coughs> นะคะ ว่ามันจะสอดคล้องกับในส่วนของสถานการณ์ความรักครั้งนี้หรือเปล่า เพราะทำไมมันมี Six of Cups กับ Ten of Pentacles เข้ามาเกี่ยวข้อง สาเหตุที่เขาเปลี่ยนไปคืออะไรเอ่ยนะคะ 9 เหรียญ 4 เหรียญ The Temperance 8 เหรียญ และ The Fool สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า สถานการณ์มันอาจจะพาให้คุณคิดไปในลักษณะที่ว่านะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวของ ความรัก ครั้งใหม่เข้ามาหรือเปล่าจากคนเก่าๆนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ สถานการณ์มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรที่อาจจะไม่ชอบมาพากลนะคะ ที่ทำให้คิดได้ว่า อาจจะมีความรัก ซ้อนเข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่า เขาไม่มีเวลา เพราะว่าเขาทำงานเยอะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเผอิญมีเรื่องราวของคนเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องราวของ หรือไม่ก็คนในครอบครัวเขานะคะ หรือว่าแบบ ครอบครัวเขามามีอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ แล้วมันทำให้เขาดูเฉยชาและเบื่อหน่ายผิดปกติเลยนะคะ จากคนที่เคยแบบโอเคสวีทดีทุกอย่าง แต่ตอนนี้ดูเขาเบื่อหน่ายกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ แต่สาเหตุที่แท้จริงอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาอยากที่จะมีอิสระในตัวเองมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะมีอิสระเพราะว่าเขาต้องการไป balance นะคะ ในส่วนของตัวเอง นะคะ เขาอยากที่จะไปให้เวลากับการทำงานจริงๆนะ แต่เรื่องของการทำงานนี่คือเรื่องจริง แต่ว่า ลึกๆแล้วเขาต้องการความเป็นอิสระ เพราะเขาค่อนข้างจะ เหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของความหวาดระแวงและความหึงหวงนะคะ ในครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะคิดในเรื่องของตรงนี้มากนะคะ แล้วมันเหมือนกับแบบว่าโอเค อาจจะไม่ได้ไว้ใจเขานะคะ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีแบบให้ได้เห็นเค้าลางอะว่ามันอาจจะมีคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า สาเหตุที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นสาเหตุที่แท้จริงมันอยู่ที่ ตัวของความสัมพันธ์นี้เองแหละนะคะ ที่มันมีความหึงหวงเข้ามาแล้วทำให้เขาเบื่อหน่ายแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนไป นะคะ เปลี่ยนแล้วก็แบบเขารู้สึกว่ามัน เบื่อกับความหึงหวงตรงนี้ เขาก็เลยให้ความสำคัญกับงานแทนหรือกิจกรรมอย่างอื่นแทน แล้วก็บางทีก็เลยแบบทำตัวเองให้เป็นอิสระลันลาไปเลย เพราะว่าไม่อยากบางทีมันเบื่อที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบโดนกักขัง หรือว่าโดนจับผิดตลอดเวลาอะไรแบบนี้มากกว่า นะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยก็ลองดูถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคุณนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสและอย่างก็คือ ถ้าหากว่ามันมีจุดเกี่ยวข้องก็อาจจะต้องนำไปปรับนะคะว่าโอเค ทัศนคติหรืออะไรต่างๆมากกว่านะคะ อย่าไปคิดมากหรืออย่าไปเครียดกับเรื่องราวการดูในครั้งนี้นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ